ขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook Live ของกับผม Prawit Piromrerk เรเตลสราชเวนเอ็กซ์เรย์กิโลคอปนะครับ Facebook Live ประจำค่ำคืนวันนี้ก็มาช้านิดนึงนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับในโครงการหนองเสือข้าโมเดลนะครับ Facebook Live ประจำวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับเป็นเดือนที่สามของปีแล้วนะครับนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจากนี้ไปก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกสถานีนะครับที่เข้าติดตามรับชมเรื่องราวใน Facebook Live กันมาอย่างยาวนานนะ <laughs> หลายท่านชมบ้างครูแจ่มนี่ชมบ้างไม่ชมบ้างนะก็ไม่เป็นไรนะครับติดตามกันนะครับท่านมีเรื่องราวท่านมีข่าวสารที่จะแจ้งให้ทราบก็ส่งข่าวสารกันมานะ ไงก็ฝากความคิดถึงอาจารย์นิคมทูลเพ็งที่กรุงเทพมหานครนะวันนี้พานักเรียนจากโรงเรียนบ้านจางหลางอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะเขามาแข่งขันทักษะทางความรู้ที่กรุงเทพมหานครลงเฟซบุ๊กอาจารย์นิคมก็อยู่ที่ ชายหาดทะเลตรังนะอากาศดีมากเลย <laughs> วันนี้โดนจับมาขังห้อง มีที่พักให้อย่างดีนะครับที่กรุงเทพมหานครบอกมาอยู่สองคืนแล้วมันอยู่สองปีนะ <laughs> ก็อย่างว่านะครับเราอยู่ในพื้นที่ในต่างจังหวัดนั้นสะดวกสบายปลอดโปร่งโล่งแจ้งนะครับสภาพอากาศก็ดี อะไรความอะไรต่างมันไม่วุ่นวายนะพอมาอยู่ในเมืองหลวงนั้นต้องมาอยู่เจอเจอคนมากมายเจอยวดยานพาหนะเจออะไรต่างๆนะสภาพอากาศด้วยยังไงก็ขออาจารย์นิคมนะสำเร็จภารกิจได้เดี๋ยวได้กลับบ้านไวๆครับ <laughs> ขอบคุณคุณตวินด้วยนะครับขอบคุณคุณคาลงครับเจียงกระบี่ด้วยเอ้ยไม่ใช่ มวกเหล็กสระบุรีนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีสภาพอากาศที่นี่ร้อนนะครับร้อนเหมือนเหมือนกับที่สระบุรีผมเพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีเมื่อตอนเย็นนี่เองนะ <laughs> นะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอบคุณท่านขวัญใจชมเบินด้วยนะบึงกาฬนะสวัสดีครับพี่วิทย์ขอบคุณนะครับติดตามกัน สวัสดีมีความสุขนะคุณเช่นกันครับคุณกระหลงคำเสียงมวกเหล็กสระบุรีร้อนที่ผมอยู่ที่ท่าม่วงตอนนี้ก็ร้อน ร้อนมากเลยนะครับณเวลานี้สามทุ่มจากยี่สิบนาทีและสิบแปดนาทีก็ยังร้อนอยู่นะครับ สำหรับค่ำคืนเขาบอกว่าสภาพอากาศในเจ็ดวันข้างหน้ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ไว้จากวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมถึงวันที่หกเมษายนนะครับเขาบอกความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วถึงกันไปหมดนะครับฟ้าหลัวในตอนกลางวันตลอดช่วงนะคือตลอดเวลาในสัปดาห์นี้นะครับโดยเฉพาะในวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณนะครับท่านทวีศักดิ์มีผล <laughs> ขอบคุณครับสบายดีนะวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกลม ลมตะวันตกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางนะครับและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้นะครับก็ทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองครับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ห้าถึงวันที่หกเมษายนนะครับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่นะครับก็ขอให้ฝนมาเยอะๆกันแล้วกันนะ <laughs> สำหรับลมตะวันออกนะครับและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันใต้ภาคใต้ไว้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเมื่อวานสื่ออาจารย์นิคมก็แจ้งว่าที่จังหวัดตรังก็ฝนตกนะครับผมขอบคุณนะครับท่านทวีศักดิ์มีผลนะติดตามกันในค่ำคืนในดึกสักนิดนะครับ นี่คือเรื่องราวนะสภาพอากาศซึ่งรายงานได้ทราบกัน ทุกวันนะครับเป็นประจำว่าอีกสองคือโดยภาพรวมคือหลังจากนี้ไป ถึงวันที่หกในสัปดาห์หน้าในต้นเดือนนี้ก็ร้อนตลอดนะครับผมดู อุณหภูมิของแต่ละ แต่ละภาคภูมิภาคก็น่าจะเกินสี่สิบองศาช่วงที่ร้อนสุดๆเกินสี่สิบองศาทะลุสี่สิบองศาไปแล้วก็แล้วกันเนาะ <laughs> ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่า เขาดูตอนนี้ก็ภาคเหนือนะภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุดก็สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ดองศานะนี่ขนาดภาคเหนือซึ่งไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วแต่วันนี้ สามสิบหกถึงสี่สิบหกองศาภาคอีสานก็เช่นกัน ก็คือหมายความว่าตอนนี้ อุณหภูมิเราไม่ต้องพูดถึงกันแล้วว่าสามสิบห้า สามสิบหกก็พูดกันที่สี่สิบมากกว่าอยู่ที่ใครสิใครจะสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เป็นต้นนะก็คือสี่สิบองศาเป็นต้นไป ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ <laughs> ลำปางก็สี่สิบองศา เพชรบูรณ์ก็สี่สิบนะครับ ตากก็สี่สิบองศาน่านก็สามสิบแปดนะฮะ นั่นก็คือกลุ่มภาคเหนือ ก็คือประมาณการว่าร้อนทุกภูมิภาคกันแล้วกันเนาะ <laughs> ยังไงขอบคุณนะครับติดตามกันเรื่องราวต่างๆวันนี้ให้ดูในเฟซวิหารแดงลมโชยโชยนะครับพอได้ครับท่านครับขอบคุณเนาะโกตูตูเอ็กซ์เอ็กโคเอ็กซเรย์กว่านะ <laughs> วิหารแดงผมพอผ่านไปเมื่อนั้นก็ดูแต่อากาศดีนะผมว่านะวิหารแดง บานบานนานะ <laughs> อากาศดีมากเลยแต่นั้นนะครับแต่จะอมอะไรต่างๆอากาศดี นะครับวันนี้ได้ดูเรื่องราวในเขมรเนาะ ในเขมรตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะครับท่านประทีป ขอบคุณนะครับท่านประทีปนะ เขาบอกว่าในกัมพูชาพนมเปญขาดแคลนน้ำสะอาดนะครับการประปาพนมเปญประกาศนะครับสามสิบเอ็ดวันนี้นะเรียกร้องให้ภาคธุรกิจนะในกรุงพนมเปญ ใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในเขตชานเมือง การประปาพนมเปญยืนยันว่าตามสถานการณ์น้ำประปาทั่วกรุงพนมเปญและ และตากเมาในฤดูแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขาดแคลนอย่างรุนแรงทำให้ชาวเมืองบางแห่งในกรุงพนมเปญและ ตากเมาไม่สามารถเข้าถึงน้ำสะอาดได้ทันนะครับคือผมเข้าใจว่าอย่างนี้เลยกันทุกเมืองมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือหลังจากที่ เมืองมันขยายขึ้นไวนะครับการระบบสาธารณูปโภคมันไปไม่ตันไปไม่ตันทีนี้เราก็พบว่าอย่างตอนนี้นะครับในในพนมเปญ พออย่างหน้าแล้งอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ผู้คน จะต้องใช้น้ำมากขึ้นนะใช้น้ำมากขึ้นใช้มันร้อนใช้น้ำกินเรื่องของการกินการอุปโภคบริโภคมันมันเต็มไปหมดนะครับต้องใช้น้ำมากขึ้นสุดท้ายปลายทางแล้วมัน มันมันขาดแคลนนะมันขาดแคลนถ้าการประปาอะไรก็ดีในเมืองใหญ่ต่างๆหรือเมืองที่เกิดขึ้นมาและโตโตขึ้นมาใหม่นะ มันก็จะมีความบกพร่องในเรื่องของ การ เรื่องระบบสาธารณูปโภคนะครับในวันที่ประชากรเพิ่มมากขึ้นในวันที่บ้านเรือนมากขึ้นแต่ไฟฟ้ามันขยายไม่ตัน น้ำประปามันตามไม่ตันปริมาณน้ำดิบมันตามไม่ตันนะครับ พี่ติบยกเสียงคราวดีครับพี่พี่เนวิทย์พี่ Prawit เนาะ <laughs> ขอบขอบคุณท่านประทีปขอบคุณนะครับนี่คือเรื่องราวความขาดแคลนน้ำดิบในกรุงพนมเปญนะฮะ นี่คือในเมืองหลวงเราคิดดูตา ขาดแคลนอย่างนี้ในเมืองใหญ่เนาะก็ต้องมาบริการกัน แจกจ่ายคือมันมันมันไม่น่าจะเกิด แต่นี่คือเรื่องของการเราไม่สามารถทำเรื่องราว บริการสาธารณูปโภคให้รองรับไปได้นะครับก็ทำให้ขาดแคลนในเขมรบ้านเราก็เคยเป็นเช่นนี้แต่วันนี้ผมว่าบ้านเราดีขึ้นเยอะนะตามเมืองต่างๆก็วางแผนในเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานานนะ <laughs> งบประมาณทุ่มลงไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับทำให้เราเห็นว่าเราก็มีขาดแคลนก็ยังขาดแคลนอยู่แต่เริ่มน้อยลงนะครับ อันนี้ก็น่าสงสารในดูภาพในตุรกีหลังจากที่วันที่หกกุมภาพันธ์เขาเกิดแผ่นดินไหวมีคนตายถึง สี่หมื่นห้าพัน กว่าคนนะในในตุรกีและซีเรียในใจแดน วันก่อนนะวันนี้ ก็เกิด เกิดพื้นภัยที่ภัยพิบัติแผ่นดินไหวปัจจุบันน้ำทะเลกลับหนุนสูงขึ้นมาอีกนะคลื่นสูงซัดเข้าฝั่งประชาชนบางส่วนต้องอพยพโดยเฉพาะผู้อพยพที่อยู่ในเต็นท์นะครับประสบปัญหาฝนตกหนักลมแรงน้ำทะเลหนุนนี่คือ พูดกันได้ว่า ผีซ้ำดำปรอยนะครับหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ไม่มีไม่มีที่อยู่อาศัยกันนะคนประมาณ สามสี่ หมื่น หลายแสนคนสองแสนกว่าคนไม่มีที่อยู่อาศัยนะก็มาค้างเต็นท์ทำโน่นทำนี้กันนะ สร้างบ้านพักที่พักชั่วคราว วันนี้เต็นท์นั้นก็เกิด น้ำท่วมขึ้นมาอีกน้ำทะเลหนุนสูงก็มีก็ต้องอพยพหนีกันต่อไปนะครับก็บ้านเดิมหรือที่เดิมก็ยังไม่ได้แก้ไขปัญหาแก้ไขปัญหายังไม่เสร็จตอนนี้น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาอีกนะ นะครับก็คือทำให้ ลำบากซ้ำสองซ้ำสามเข้าไปอีกนะครับนี่คือเรื่องราวในตุรกีในตุรกีนะครับที่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่หก กุมภาพันธ์ซึ่งผมได้นำเรื่องราวเหล่านี้นำเสนอไปแล้วว่ามีผู้คน ลำบากลำบนนะเสียชีวิตไปจะห้าหมื่นกว่าคน สี่หมื่นกว่าคนนะ <laughs> ไร้ที่อยู่อาศัยสองแสนกว่าคน วันนี้เจอน้ำท่วมหนักอีกนะครับนี่ ท่านดูความน้ำท่วมทั้งเมืองนะครับน้ำทะเลไอ้น้ำท่วมนี่คือไม่ใช่น้ำป่าน้ำเขาแต่เป็นน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นมานะครับจริงๆเมืองตุรกีนั้นก็เป็นเมืองที่ ผู้คนจะไปต้องนิยมไปต้องเที่ยวกันพอๆกันบ้านเรานะครับแต่บังเอิญว่าปีนี้ตุรกีนั้นเกิดภัยพิบัติร้ายแรงก็เลยผู้คนก็ไปเที่ยวที่นี่ไม่ได้เลยทะลักเข้ามาเที่ยวบ้านเราพอสมควรขอบคุณท่านผอ.สุรชัยจันทถาพร มาแล้วก็เพื่อนห่างหายไปนานนะท่านผอ.ไม่ <laughs> ระยะหลังท่านผอ.ไม่ค่อยได้นี่คือน้ำท่วม ผีซ้ำดำปรอยนะครับหลังจากที่แผ่นดินไหวอย่างหนักวันนี้ น้ำทะเลหนุนนะนี่คือไม่ได้น้ำท่วมน้ำท่วมมาแบบ แบบบ้านเราที่ฝนตกหนักและน้ำท่วมแช่ขังแต่นี่เป็นน้ำทะเลหนุนซึ่งการน้ำทะเลหนุนนั้นก็ เขาไม่รู้จะแก้ยังไงเนาะ <laughs> น้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆของมัน น้ำตามป่าตามเขาน้ำจากฝนที่ตกท่วมบ้านเรานั้นอยู่มาวันหนึ่งฝนมันหยุดน้ำคนนี้ก็หายได้แต่ว่านี่คือน้ำทะเลหนุนไม่รู้จะแก้ไงนะ <laughs> ก็ท่วมกันไปนะนี่คือเมืองที่ได้รับผลกระทบครั้งที่แล้วแล้ววันนี้ก็ปีซ้ำดำปล่อยนะครับก็เจอน้ำทะเลหนุนอีกนะ ก็ลำบากลำบนกันอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณน้องหนึ่งน้องสวัสดีครับวันนี้อากาศร้อนสุดๆ นี่ครับเกิดครั้งที่แล้วก็ยังเป็นดินไหวยังแก้กันไม่หายวันนี้น้ำทะเลกลับมาหนุนอีก นะครับนี่คือเรื่องราวในประเทศตุรกีนะ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกสักเรื่องใน World Forum ได้ลงไว้วันนี้นะครับ หลายเรื่องทีเดียวที่ รู้สึกว่าน่าน่าเป็นข่าวใหม่ๆน่าสนใจเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวในประเทศอินเดียนะครับบ่อน้ำถล่มวัดอินโดนะครับวัดอินดู รัฐมัธยประเทศนะครับยอดผู้เสียชีวิตพุ่งเป็นสามสิบหกรายนะครับ คาดว่า คานถล่มเกิดจากรับน้ำหนักมากเกินไปนะครับเหตุการณ์บ่อน้ำ บ่อน้ำขั้นบันไดเนาะถล่มในวัดอินเดออินดอร์ปัจจุบันยังคงต้องค้นหาเหตุเกิดช่วงบ่ายช่วงเที่ยงวันที่สามสิบที่ผ่านมานะครับคือ คือวันรามานะครับวันรามานวมิเทศกาลของชาวฮินดูที่เฉลิมฉลองการประสูติขององค์รามนะครับผู้คนที่ศรัทธา ไปร่วมกันจำนวนมากนะครับบ่อน้ำ ขั้นบันไดลึกขนาด สิบสองจุดเก้า เมตรและมีคนมากกว่าห้าสิบคน อยู่บนนั้นได้ถล่มลงมาเนาะ ก็คือ ทางประเทศอินเดียนะชาวฮินดูนะก็มีความเชื่อในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับที่สลับซับซ้อนแล้วปรากฏว่าขึ้นไป อยู่กันบนเหนือบ่อนี่มากไปได้พังลงมานะผู้คนก็จบชีวิตลงนะนี่คือเรื่องราวของการต้องไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในค่ำคืนวันนี้จาก World Forum นะครับยังไงขอบคุณข่าวสารจาก World Forum ที่ได้ลงเรื่องราวต่างๆในทั่วโลกนะครับให้เราได้รับทราบว่าณวันนี้ที่เราอยู่อย่างโสบสุขอย่างสะดวกสบายในหลายเมืองในหลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาชะตากรรม ในเรื่องของการต้องต่อสู้กับชีวิตต้องต่อสู้กับการดำรงชีวิตของผู้คนก็ นะครับท่านสุชาติดวงจริงแน่นะไม่มีไม่มีตัวไม่มีชื่อกับคุณหมอสมจิตศรีหมานด้วยนะ ผู้ยอดตังนะอาจารย์คุณหมอสบายดีนะครับตามกันทุกคืนนะ ตามกันทุกคืนนะเจอหน้าก็ต้องตามกันนะผมนี่ก็ยัง เรียนคุณหมอนี่ก็แล้วกันว่า อยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีหลายครั้งที่ดำเนินรายการนะดูอยู่แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใน Facebook Live หรือเข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook เป็นประจำประจำนะหายไปสักสองคืนสามคืนแต่ทำไมไม่ไม่เข้ามาดูนะก็ปรากฏว่า จบชีวิตลงแล้วคนเราที่เสียชีวิตง่ายมากนะครับปัจจุบันเห็นเห็นกันอยู่คอมเมนต์กันอยู่ทุกวัยทุกวัน หายไปสองวันหายไปสองคืน บางครั้งก็ไม่มี เกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มาแต่ถ้าบางท่านนะผม อย่างที่ผมเรียนคือ ผมรู้จักกันใน Facebook แล้วก็ไม่ได้รู้จักตัวตนจริงๆกันนะครับแล้วก็อยู่ใน จังหวัดอื่นจังหวัดไกลๆจากที่ผมอยู่ซึ่งผมไม่มีเพื่อนอยู่ที่นั่นเลยและคนอื่นก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook ในแถวนั้นเลย พอเขาจบชีวิตลงในกว่าจะทราบเรื่องราวแต่มันเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวก็พวกลูกหลานบุตรหลานก็มาลงข่าวนะครับลงข่าวคราวแจ้งข่าวคราวบอกกัน เราเป็นเพื่อนกันก็เอานั่นนะสิว่าเมื่อสองสามคืนนั้นยังคอมเมนต์กันอยู่ยังติดตามกันอยู่วันนี้ได้หายไปนะ ผมต้องประสบจะประสบพบเจอสิ่งเหล่านี้ในในในการทำรายการ <coughs> Facebook Live นั้น มาหลายท่านมากทีเดียวนี่ขณะนี้ก็ล่าสุดนั้นก็พระตวัด พระพระพระทวัฒน์นะครับแก้วมยิตอยู่ที่ สุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอคีรีรัตน์นะครับก็ขณะนี้ก็เป็นกุศลศพอยู่ที่วัดภาชีนะคีรีรัตน์นะครับสุราษฎร์ธานีซึ่งจะฌาปนกิจในวันจันทร์นี่ก็ติดตามมาทุกค่ำคืนสุดท้ายไปทาง พระท่าน สู้รบกับโรคภายในไม่ไหวนะเขาได้กล่าวว่าเป็นหลอดเลือดในหลอดเลือดมันเลี้ยงหัวใจสามเส้นมันตันแล้วก็ใส่ตะปริงไว้เขาเรียกว่าทำบอลลูนเลย <laughs> ทีนี้มันต่อสู้กับอันนี้มาเป็นเวลานาน เป็นเวลาหลายเดือนสุดท้ายก็มาบวชบวชก็ต่อสู้ได้หลายเดือนทีเดียวนะครับก็สุดท้ายก็หายใจไม่ออกกระทันหันก็ต้องล้มหัวใจ หัวใจเขาเรียกว่าหัวใจล้มเหลวเนาะ <laughs> ก็เสียชีวิตไปณขณะนี้ก็ยังตั้งศพอยู่ที่วัดภาชีอำเภอคีรีรัตน์นะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะวันจันทร์นี้จะภารกิจยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ส่งข่าวสารกันเข้ามานะได้ทราบว่าพระท่านได้เข้ามาคอมเมนต์เรื่องของการปลูกปาล์มบางเรื่องอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมด คือติดตามมาทุกวันติดตามทั้งใน Facebook และใน Facebook Live <laughs> สุดท้ายปลายทางแล้วเราไม่รู้ว่าในขณะที่ท่านสนทนาผมท่านคอมเมนต์เข้ามาใน Facebook นั้นผมไม่ทราบว่า สุขภาพของท่านเป็นยังไงนะสุขภาพของท่านไม่ ตอนนี้อยู่ในอาการหนักแต่ว่าก็ไม่ได้บอกนะ <laughs> ไม่ได้บอกกล่าวอะไรเราก็ไม่รู้นะสุดท้ายปลายทางแล้วก็ทราบอีกทีก็จบชีวิตลงนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์นะครับเราจะเจอกันเป็นประจำจะเจอกันทั้งที่รู้จักกันก็ต้องจบชีวิตลงโดยกระทันหันอย่างวันนี้ก็คนดังๆใหญ่ๆโตๆ <laughs> ที่สมุทรปราการก็อยู่ๆก็จบชีวิตลงง่ายๆได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้กัดตนไม่ได้กาดแกลนไม่ได้อะไรสักอย่าง <laughs> สุขภาพคนเหล่านี้มีเงินมหาศาลสุขภาพก็ต้องดูแลกันอย่างดิบดีสุดท้ายปลายทางแล้วก็ต้องจบชีวิตลงอย่างกระทันหันนะครับเหมือนกับเพื่อนๆของเราหลายๆคนนั่นเองยังไงก็ดูแลสุขภาพกันถ้าช่วงนี้อากาศร้อนก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับเขา heat stroke <laughs> คือมันไม่ไหวจริงๆร่างกายมัน เลือดมันเข้มข้นต้องกินน้ำเยอะไอ้เลือดมันหล่อเลี้ยงเลือดมันละลายนะก็กินน้ำอย่าไปกังวล ไม่ใช่กินตอนหิวนะครับ <laughs> ท่าน พบกันที่สิบเมษายนนะที่ที่ท่าพระยานะ <laughs> ขอบคุณนะครับข้อคาดว่าอย่างนั้นนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะท่านชัยพงศ์ นะครับวันที่เก้าก็จะเจอที่บ้านผมก็แล้วกันนะที่จังหวัดตรังนะฮะอย่างคืออุทธรณ์ที่ทำยังไงก็ได้ที่ไหนก็ได้ใครที่อยู่ในส่วนไหนของประเทศไทยตอนนี้มันแห้งแล้งมันร้อนเกินสี่สิบองศาในช่วงบ่ายสอง บ่ายสาม ก็ยังไงก็พยายามดื่มน้ำเข้าไว้นะดื่มน้ำเข้าไว้เยอะๆคือพกน้ำติดตัวตลอดเวลาแล้วก็ดื่มเรื่อยๆดื่มเรื่อยๆไม่ต้องไม่ได้กินในตอนหิวหรือ ไม่หิวไม่กินนะ <laughs> ไม่หิวไม่ดื่มไม่ได้นะครับต้องดื่มเป็นระยะระยะไปวันนึงได้สัก เจ็ดแปดแก้วก็บอกเจ็ดแปดแก้วก็ผมว่าผมมากินน่าจะต้องให้เกินนะครับกลางคืนก็ต้องกินนะครับกลางคืนเพราะตอนนี้อากาศมันร้อนอบอ้าว ถึงท่านจะนอนในห้องแอร์อะไรก็ตามอะไรก็ตามแต่แต่ก็ควรจะเรื่องของน้ำขอย้ายขอย้ายกาดตอนนะครับย้ายกาดตอนย้ายอย่า อย่าให้ มันยังไม่หิวอะอะไรนี้ไม่ได้นะครับยังไม่หิวไม่ควรจะกินนะครับไม่ควรจะกินยังไม่หิวนี่ไม่ได้นะครับต้องต้อง ตลอดเวลานะในช่วงหน้าแล้งอย่างนี้เราพยายามดื่มน้ำเติมน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับ ผมเดินทางมาวันนี้มาถึงบ้านก็พยายาม <laughs> ไปดูต้นปาล์มผมนะครับในช่วงหน้าแล้งอย่างนี้นะครับเอาไว้ปลูกปาล์มในช่วงหน้าแล้งสุดๆณทุ่งนาอย่างนี้ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะ <coughs> นะครับวันนี้ก็ มาลงดินได้ครบสองเดือนนะสองเดือนเต็มเพราะเราเราปลูกประมาณยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดมกราคม ก็กุมภาพันธ์มีนาคมวันนี้ก็สามสิบเอ็ดมีนาคมก็ครบสองเดือนพอดี เราก็พบว่า ปาล์มน้ำมันของเรานะครับก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็โตขึ้นตลอดโตขึ้นเรื่อยๆนะโตขึ้นตามเวลาของเขานะครับเพราะเนื่องจากที่นี่เราต้อง เราบริการน้ำให้กับต้นปาล์มนะครับของเรา ได้เต็มพิกัดนะเต็มตลอดวันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับวางระบบสายน้ำโดยใช้น้ำชลประทานบ้างใช้น้ำจากน้ำบาดาลบ้างนะครับ เพื่อให้ปาล์มเหล่านี้มันได้รับน้ำไม่เต็มพิกัดนะครับก็คือเหมือนหน้าฝนปกติ ที่นี่เรามีแหล่งน้ำที่ สมบูรณ์พอสมควรนะครับถึงไม่สมบูรณ์เราก็ใช้น้ำบาดาลก็ไปช่วยอีกที ก็หลังจากที่ผมได้เดินตรวจตราในเย็นวันนี้ก็ปรากฏว่าแต่ละต้นนั้นก็เติบโตได้ดีนะครับไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าในสายทางด้านภาคใต้ที่ปลูก คือผมเรียนนี้แล้วกันว่าปาล์มชุดนี้นะครับอายุมันประมาณ คือคืน ถือศีลอดเนาะครับถือศีลอดเนาะวันนี้ตอนนี้ก็พี่น้องชาว เกาะสุกรที่จังหวัดตรังนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการถือศีลอด ก็ส่วนใหญ่ก็พี่น้องตาเกาะสุกรนั้นก็นับถือศาสนาอิสลามกันนะครับ นี่ครับคือเรื่องราวของปาล์มน้ำมันวันนี้ก็ได้เอาเรื่องราวได้ไปรีบๆไปถ่ายรูปมาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอกันจะได้นำเรื่องราวเหล่านี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังเผื่อใครสนใจอยากจะปลูกปาล์มน้ำมันบ้างก็ <laughs> ก็จะได้ปลูกกันนะครับเราอยู่ในพื้นที่ที่ พื้นที่ไม่ปกติคือพื้นที่ปกตินั้นปาล์มเหล่านี้แค่อยู่ในอากาศ ที่อากาศชื้นอย่างทางภาคใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่นี่อากาศร้อนอบอ้าวก็ ต้องมาลุ้นกันว่าหลังจากที่เขาเติบโตแล้วนะครับ เราพยายามให้น้ำให้ปุ๋ยเต็มพิกัดแล้ว เขาจะให้ลูกให้ผลของกับเราหรือไม่อย่างไรนะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อในขั้นต่อไป หลังจากที่เราเลี้ยงก็โตแล้วโตเป็นหนุ่มสาวแล้ว <laughs> สามปีก็ออกลูกกันเต็มพิกัด แล้วก็จะให้ลูกให้ผลอย่างไรนะครับกับเราในอนาคตข้างหน้านะครับนี่เป็นสิ่งที่ต้อง เป็นสิ่งท้าทายที่ต้องทำกันต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเรื่อง การปลูกปาล์มน้ำมันของผมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกท่านทุกสถานีนะครับที่เข้าติดตามรับชมเรื่องราวใน Facebook ไลฟ์กันมานะครับ ข้อ เดี๋ยวผมดูอีกนิดหนึ่งว่ามีข่าวสาร คือถ้าพูดถึงเรื่องของปริมาณน้ำก็ไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้น้ำทั่วทุกเขื่อนนะครับก็ยังมีปริมาณน้ำเพียงพอพี่น้องที่ทำพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาปรังก็ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลนะครับในนาปรังปีนี้ก็คงจะรับน้ำหมดทั่วถึงนะครับแต่หลังจากนี้ไปหลังจากชุดนี้นะครับก็อย่าเพิ่งทำต่อเนื่องอะไรกันทำต่อเนื่องเดี๋ยวอาจจะน้ำไม่พอในช่วงปลายถ้าฝนทิ้งช่วงยาวนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกท่านทุกสถานีขอบคุณข่าวสารจากเวิลด์ฟอรัมขอบคุณข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอบคุณข่าวสารจาก กองน้ำแห่งชาตินะครับขอบคุณข่าวสารจากเรื่องราวต่างๆมากมายในเวิลด์ฟอรัมขอบคุณครับเพลง มหาลัยชีวิตของสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ถ้าไม่ไปที่ไหนอย่างไรแล้วก็ติดตามกันใน YouTube นะครับผมจะลงไว้ใน YouTube เรื่องราวเหล่านี้นะครับ ข่าวสารเรื่องราวเหล่านี้จะลงไว้ใน YouTube อีกทีก็ไปติดตามกันที่นั่นได้นะครับ
พื้นดินถิ่นนี้ ดีกว่าที่ไหนๆมีไรนามากกว่าใคร คนไทยทำเองแต่ยังขาดความรู้ ไปโดนเขายั่วเขาหลอก พวกนายทุนชอบปองลอก ก็ยอมกันไป หาเงินไม่พอใช้ จนได้ไปยืมไปกู้ ดอกเบี้ยบานกว่าจะรู้ หนี้สินรุงรัง ได้เวลาเปลี่ยนวันนี้ เริ่มให้มีชีวิตใหม่ เลิกจนเลิกยืมใคร ต้องพึ่งตัวเราเองมาเล่าเรียนศึกษา มาทำให้เกิดปัญญา มาเล่าเรียนวิชา วิชาแก้จน มาเอาความรู้ แล้วไม่ต้องเดินหางานวน มหาลัยจะสอน ให้คุณด้วยปัญญา มหาลัยชีวิต เรียนแล้วไม่อดตาย เป็นต้นกล้าพันนารา ให้คนเป็นคนมหาลัยชีวิต มหาลัยแห่งมวลชน ก็เพื่อเราทุกคน ชุมชนเข้มแข็งมหาลัยชีวิต เรียนแล้วอยู่ยังมีศักดิ์ศรี กินดีอยู่ดี มหาลัยของเรา มหาลัยชีวิต เรียนแล้วไม่อดตาย เป็นต้นกล้าพันนารา ให้คนเป็นคน มหาลัยชีวิต มหาลัยประชาชน ก็เพื่อเราทุกคน ชุมชนเข้มแข็ง มหาลัยชีวิต